สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาสุ่มผู้โชคดีกับช่อง มาสุ่มผู้โชคดีกันเลยค่ะ กดไป เราจะเลื่อนหานะคะ เราจะอยู่สุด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 ใครอะใคร คนนี้ อึบอึบอึบ กดไปเลย กดติดตามแล้วนะคะอันต่อไปนะคะ อะไรอ่ะ ปันปันนะ ติดตามแล้วนะ ต่อไป เอาทั้งหมดเลยดีกว่ายอดนิยม นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน คนนี้ใครอ่ะทวัช ถวมทอง คนนี้ค่ะติดตามแล้วนะ ต่อไปเมื่อกี้กี่คนแล้วนะ เมื่อกี้เพิ่ง2 คนเองใช่ไหม3อะ ถ้างั้นขออีก7 คนขออีก7 คน คนนี้ใครอะ ใครอะ น้องซัน ช่องนี้ครับ ติดตามแล้วนะเหลืออีก6 คน เฮ้ย ใครอะคน อีก5 คนใช่ไหมคะ โอเค อีก5 คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาเอาอีก5 คนใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะมา เอาคลิปอื่นบ้างที่เป็นยอดนิยมนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าปกช่องเราจะเขียนตรง ล่าสุด อุ้ย short ก่อนค่ะ เราต้องไปตรง short ก่อนนะทุกคน เราต้องมาตรง short ก่อนสิโอ้ย นี่นะคะกดไปที่ short แล้วนะคะแล้วเราก็ต้องเขียน ทุกคนดูนี่ดิ เราคิดว่าเราจะมา จำกัด เดี๋ยวเราจะไปหา short แล้วนะคะทุกคน short แล้วเราก็ต้องหายอดนิยมนะคะ อันแรกที่เด้งมาก็คืออันนี้ อันนี้ปะ อู้2,000เลย เอาอันนี้ก็แล้วกันค่ะ อันนี้เป็น 5.50 พันนะคะ อันนี้ 50 จุดหมื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเลื่อนกันเลยนะคะ มา เรามาเลื่อนกันเลยค่ะ มาเลื่อนดูนะคะ ชุบ คนไหน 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 คนไหนอะ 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 เฮ้ย มีนาเพื่อนค่ะ สรุปเป็นมีนานะคะ มีนาเดี๋ยวน้องเราน้อง ถ้ากดติดตามไปแล้วอะทำไงอะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะขอเอาอีกเครื่องหนึ่งนะคะ อยากรู้ว่าเครื่องนี้กดติดตามเพื่อนยัง เพราะว่าเครื่องนั้นมันกดติดตามแล้วค่ะทุกคน ติดตามทั้งสองเลยจ้า ติดตามทั้งสองเลยจ้า เนี่ย เนี่ย โอ้โห ดีมาก